สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็นะคะขยับไต่เต่านะคะไปนะ
สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับสวยครับสวย
เอ้ย
สวยอีก
พนักงานป้อนอ้อยอยู่ข้างล่างมันก็สิเดินตามแต่พนักงานป้อนอ้อยแล้วบัดนี้เออ
เอาเปล่ามานี่มา
นะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับก่อนครับสวย
ครับ
สวยอีกครับสวยก่อน
เออ
สวยครับไงขา
สองขาด้วยลูกสองขาย่อย่อสองขาด้วย
ขาครับสวยก่อน
ครับสวยหรือจะโดดกบ โดดกบก็ได้นะ โดดกบก็ได้นะครับ นะคะนี่ก็นะคะพาน้องเดินนะคะวันนี้ ค่ะไปทางนี้ เฮ้อ เฮ้อ เป็นยังไง แม่เรียกเอากลับบ้านเฉยหน่อยไหม มาเดินก่อนโมยได้ยินเสียงแม่เอิญคือคือกลับบ้านเฉยไหม
แม่เรียกแล้ว
แม่เรียกก็ชีกลับเลยบ่ ฮะ
กลับบ้านเดี๋ยว
กลับบ้านอย่างเดียวเลยเหรอแม่เรียกแค่นี้นะ โอ้คิดถึงแม่เด็กเด็กติดแม่นะคะ ไม่ได้ให้เล่นน้ำเด้อมันหนาวไม่ลง มันหนาวนะลูกไม่ลง น้ำขึ้นเยอะเลย หาดูนี่นะคะก็จะพาเดินนะคะขยับไปทีละเรื่อยๆนะคะฝึกความเคยชินนะคะไม่ให้น้องตกใจไม่ให้น้องตื่น นะคะ
คอยคอยคอย คอยทำไงคอย
นี่
คอย
ไม่คอย <laughs>
ครับ นี่
ก็อยู่ขอบสระนะคะขอบสระการบินไทย เสียงไม่พอใช่ไหม
สูงไงสูง สูงสูง
เอ้ย เดี๋ยวนะคะ <laughs> แม่ฟอยร้องใหญ่เลยนะคะเอาลูกชายออกมาวันนี้เมื่อวานลูกชายอยู่ใกล้ๆ วันนี้ <laughs> เอาพันกันเอาเอา
ครับด้วย
เอา
ตำตำตำ ไป เดินต่อ
อย่ากินน้ำลูกต้นน้ำมันจะทิ่มปากนะคะแต่น้องช้างน้องช้างชอบกินมากนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันต้นอะไรเขาให้ถอยหนูจะก้มไปเอาจนได้นะเอาจนได้นะเอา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 ดู มันจะบาดมือ
ถอย
มันจะปากมือเอา
ไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอา
มันจะบาดมือเอานะลูก
ไม่เอาทีหลังก็ไม่เอาไป
นั่นเนี่ยนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่ช้างชอบกินมากพอกินแล้วอ่ะน้ำมันทิ่มปากนะคะแม่พลอยก็นะคะปากอักเสบเป็นอาทิตย์นะคะกินต้นอันนี้แหละนะคะ เวลาพานางมาเดินนางชอบกินแต่ต้นนี้เนี่ย นะคะ น้ำในสระก็เยอะแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ นะคะพาตาอ้วน หนูจะไปไหนอ่ะอ้วน มาพอแล้วแค่นี้แหละ สูงดำดำสองขาอืออีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งลูกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง กระโดดกบอ่ะ เอาดีๆลูกเอาดีๆดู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 เอ้ย เพื่อของกินอ้วนทำได้นะคะเพื่ออ้อยหวานๆกับกล้วยหวานๆนะคะ นะคะนี่ก็เป็นการฝึกน้องนะคะโรงเรียน โรงเรียนจักรี <laughs> ยังไม่บอกให้ทำเลยทำแล้วนะคะหนูหิวหนูทำหนูหิวหนูทำไว้ก่อนนะคะหนูหิวโอ้ยลิโตนี่แม่ได้แม่ก็เอิ่นจังเลย แม่ แม่เรียกนะคะแม่เรียกแม่พลอยร้องลั่นบ้านเลย แม่พลอยเรียกน้องกีนะคะ ลั่นบ้านเลยนะจ๊ะตอนนี้ ตัวเขาเดินตุปัดตุเปะหาแต่ต้นน้ำ เดี๋ยว หนูมาพาน้องไปบ้านเถอะแม่ร้องลั่นเลย แม่พลอยร้องลั่นเลย ไปแล้วแม่ร้อง ไปหาแม่ก่อนแม่ร้อง อุ้ยเอาเอาฝ้าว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 หาแม่เอา รีบรีบรีบแม่ร้องอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย เด็กน้อยก็จะติดแม่แม่ก็ติดลูกนะคะ เนี่ยค่ะก็พากลับบ้านก่อนนะคะแม่ค่ะนะคะเพราะว่า เสียงแม่พลอยลั่นเลยนะคะถึงนี่เลยนะได้ยินถึงนี่เลย นะคะได้ยินถึงนี่เลย สงสารนะคะคุณแม่ร้องหาคุณลูกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้น้องจักรีแม่พลอยนะคะป้าแก้วลุงทองคำนะคะแล้วก็เด็กชายนำโชคนะคะ จอมป่วนของบ้านนะคะจอมดื้อนะคะ นะคะ จ้าที่หลังจำ อันนี้ก็ เออเออ สูงสูงจ้ะ จำคุยเกียมาจำเมื่อก่อนน้องแสดงได้หลายท่าอยู่นะแสดงได้ได้หลายท่าอยู่นะคะแต่ทีนี้น้องลืม น้องไปอยู่ใต้นานเอ้ย เขาให้หัดส่งขาเขาไม่ได้ให้เธอยกสองล้อยกล้อ เออ คนของวนอะไรจีตกยกสูง เออนั่นแหละสูง <laughs> ส่งเอ้ยแบบโคตรน่ารักอ่ะสั่งอย่างได้อย่างเออ จิตใจมากเลยปิดคลิปให้หน่อยสิ เร็วๆดิตาตีบ
ค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อย
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาว